นี่ครับ ตลาดของป่า
ซื้อไข่แถมถัง
ตลาดของป่าห้วยเดื่อ ตลาดสด
หนังกล้วย อันนั้นเอียงอะเขียด
เขียดแห้งค่ะ
เขียดแห้ง
เขียดแห้ง
เขียดแห้งถุงละ100ครับ นี่ครับ
อันนี้เขียดสด
นี่หนังควาย
ควายหนังควาย
ที่นี่เขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าอะไร
เขียด
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ตลาด ชุมชนห้วยเดื่อ
ห้วยเดื่อ
คือไข่แถมถัง
5 บาท 10 บาท
นี่อะไรครับ
เขียด
เขียดถุงอะไรอ่ะ ถุง50
เห็ดกระด้างจ้าพี่น้อง เอาถุงเดียวกับพ่อแม่
เซียนเห็ดมาซื้อของปลากินครับ
ถ้าสามถุงมันจะได้เก็บไปกินตัวได้กำไรด้วย
10 บาท3ถุง
แดงกับมีรสพริกกับมี
ดักแด้ค่ะดักแด้ดักแด้จ้ะพี่น้อง ดักแด้ดักแด้ดักแด้สดๆหอยอุ้ย หอยเชอรี่
น้ำกันยังแซ่บ
บ่จ้ะ
ห้วยเดื่อครับตลาดของปลาของ ตลาด
ตลาดชุมชน
ตลาดชุมชนห้วยเดื่อ
ของปลามี
มีของปลาทุกอย่างครับผม
อันนี้100
ยัดพ่อย
50
ได้เงินเขา
ขาด
อันนี้100อันนี้50
จ้า ไข่น้อยผสม
จะมีไข่น้อยนี่จะ50 บาท อันใหญ่ล้วน100นึงพี่
เออรวยก็รวยก็ดีใจน้ำ
50 บาท
50 บาท
รวยก็บ่ได้กินก็ดีเอาร้อยโลด
นี่100ครับ ตลาดของปลา
แกงหน่อไม้ก็50จ้าไปใส่กันแน่ ไข่มดไปโต้
ปูขุดปูขุดปูขุด
ปูไปวางตรงนั้นด้วย
หอย
หอยมีปลาจ้าปลาอยู่ข้างล่างค่ะ
หอยกาบหอยกาบ
หอยจุ๊บ ไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดงจ้า
สดๆเลยตัวมาด้วย
ป่าเนื้อปลาจ้า
เป็นไงครับ นี่เนื้ออะไร
อย่างนี้จ้ะ ฮะ หนังต้มนะ
หนังต้ม นี่ ผักหวานปลา35 บาท
ร้อยจ้านะคะ
ชะอมจ้ะ
เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง
50 บาท
เห็ดกระด้าง
ผักหวานสดสด มีแต่ของสดๆนะ
อันนี้เห็ดกระด้างสดกับสีแห้งนะ
ข้าวโป่งข้าวโป่งครับ10 บาท ซื้อไข่แถมถังครับผม
ใส่สีเลย
110 120ก็ว่าไป
ตำกล้วย
20 บาท
เออตำกล้วยคือมีเป็นชุดให้เลย ตำกล้วยก็สิใส่กล้วยแล้วก็บักเฟี้ยง แล้วก็บักเขือคืน อันนี้คือชุดตำกล้วยชุดหนึ่ง
ลูกอะไรอะครับ
เสาวรสจ้ะ
อ๋อ อ๋อสีเหลือง ร้านค้า ชุมชนห้วยเดื่อ ของป่าครับ ประมาณนี้ ของป่า อะไรของป่านะเทียบภาพเลย ของวิถีอีสานครับมีทุกอย่าง
เฮ็ดใหม่ๆพ่อ
ชุดละ50 บาทครับ
ขายเป็นชุดขายเป็นชุด ชุดหนึ่งสิมี
นี่ครบทั้งหมด
มีหน่อไม้
มี
เห็ดขอนขาว
มีอันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
มีพริกไข่น้ำ
ไม่ใช่
บวก
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
ครบทุกอย่างค่ะ
น้ำยานาง
บักอื้อน้อย
เอาโลดเอาโลด
มันจะถุงค่ะ
อันนี้หนูนะจ้าพี่น้อง
หนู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 
สองตัวร้อยพี่น้องสองตัวร้อย
สองตัวร้อยตัวเล็กเล็ก
ร้อยสองก็มีสามก็มี
นี่ตัวอะไรอะไร
จักรจันทร์
จัน
แม่นบอกเออจักรจันทร์
สดสดสองตัว70
อบอบ ตัวใช่กบ
สุดยอดเลย
ใช่กบ ถึง
ไอ้บักไอ้บักอะไร
เบา
บักเบ้า
หนึ่งใส่บักอื้อ หนึ่งใส่บักตะพองเอาหนึ่งใส่บักอื้อ เท่าจ้ะพี่น้องเท่า ส่วนมากคือเฮ็ดลาบเท่า แมงดา แมงดาจ้าพี่น้องแมงดา
กล้วยยัดไส้ครับ
กระทงจักบาทจ้ะ
20ค่ะ
20
กล้วยยัดไส้ข้างในอะไรครับมะพร้าว
ค่ะมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนนะครับ นี่ครับตลาดห้วยเดื่อ นี่ครับของป่ามากมายครับผม อ๋อ